สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อค้าวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เรามาสะพานเทพสุดานะคะ ก็หิวมาก
บริเวณ แหลมโนนวิเศษสะพานเทพสุดาครับ
แหลมโนนวิเศษสะพานเทพสุดา มีอะไรบ้างคะทุกคนดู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  นี้คุณแม่จิหิวมากค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยว มา
วันนี้คันอะไรคะวันนี้คันอะไรคะมา
กินมะม่วง อยู่ที่ คะ
หิวมากค่ะ กินมะม่วงก่อน
หิวมากเพราะเราออกมาตั้งแต่7 โมงเช้าเพราะเรากลัวว่าเราจะไม่มีแพแต่พอเรามา ก็เจอว่าเฮ้ยมีแพนี้ซึ่งเขาจะให้เช่าลากไปกลางน้ำได้นะจ๊ะ
ค่ะ
แต่เขาไม่อนุญาตให้ลากไก่ไปกินในน้ำนะคะทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวถ้า
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ใช่ค่อนข้างจะเงียบนะคะวันนี้เป็นวันหยุดด้วย ก็ดูเป็นส่วนตัวดีนะน้ำก็สวยสะอาดนะคะ
ช่วงเช้าอย่างนี้แหละถ้าช่วงบ่ายๆใกล้เที่ยงอ่ะโห
ยังไงคะ พ่อค้า
ต้องห่วง คนเพียบเลย
ตอนเที่ยง คนเยอะเหรอคะโอ้
โอ้โห
หิวมากค่ะ อันนี้อะไรกินลูกชิ้นกินมะม่วง
เมื่อวานในวันจันทร์นะครับวันจันทร์เต็มเลยนะเนี่ยเต็มเลยนี่
อือหือ
ดูป้ายดูป้ายถ้าเพื่อนๆมาก็เนี่ยค่ะมาอุดหนุนด้วยนะคะเนี่ย ร้านลูกชิ้นพันล้านพ่อหมุดนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวว่า น้ำจิ้มลูกชิ้นพ่อจะเป็นยังไงเด้อ
จะเด็ดขนาดไหนนะคะ
จะเด็ดจะแซ่บจะเด็ดขนาดไหน
อันนี้แซ่บกับมะม่วงไปก่อน อืม
แซ่บมากกรอบ มะม่วงสามรสนะจ๊ะอร่อยมากทุกคนดู ลุย
สั่งจานมะ
สุดยอดมาก อร่อยอร่อยอร่อย พอยังแม่
อันนี้ วันนี้มาที่ไหนกันครับ
ผู้ติดตาม
ออโต้
มีชุดหรือยังฮะ คุณจะเล่นน้ำนะคะ
สั่งเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป อันนี้กำลังโวยวายกันอยู่นะคะ หิวมาก ลมเย็นสุดยอด ใครที่สนใจเที่ยวของโซนภาคอีสานนะคะ
ดีดี
กาฬสินธุ์เนาะ
กาฬสินธุ์เนาะ
ก็มาชม
แวะมาได้นะคะ
มาเที่ยวกันได้นะคะ อันนี้วันหยุดวันจักรี
อยู่บริเวณใกล้เคียงเนาะ
1วันหยุด1วันเราก็มาเที่ยวกันเฉยๆนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ทำงานปกติ แล้วก็หยุดอีกทีหนึ่งสงกรานต์นะคะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะ
วันที่ 15
ถ่ายคลิปสวยๆให้ดู
ตอน